สวัสดีค่ะ มาค้าขายฝนกระตกพี่น้อง พี่น้อง FC ฝนตกตลาดอินโดจีน อันนี้ในวัดวัดจอดรถจ้า เงียบไม่มีรถเลย ตลาดรับมือห้างไปนาเด้อพี่น้องเด้อตลาด ริมโขง อันนี้ในวัดจ้า เป็นลานจอดรถค่ะ ได้ฝนตกฝนตกพี่น้อง รถแนวไทยไทยฝนนี่แหละพี่น้องแฟนไปเลย รถกับบ่มี เด็กน้อยนักเรียน3 คันออกไปแล้ว แว่นตาแว่นตา50 บาทเองได้ค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งฝนตก รถแม่ไทยแล้วล่ะพี่น้องไทยฝนนี่แหละไป หอระฆังและสีวลีพระสีวลีน่ะ ตกหนักค่ะพี่น้องตกหนัก บ้านยาย บ้านยายก็เอาผ้ายางตุ้มแล้วยาย เบิดแม่ทายฝนให้เบิ่งนี่แหละพี่น้อง ฝนตกหนักดิ ใส่ข้าย่อยนี่เห็นบ่เนี่ย ใครเราสิมาซื้อพี่น้องมีใครมาซื้อเด้ฝนตกมา แต่เด็กก็มี ตลาดเงียบช่วงตลาดเงียบ ที่ไหนตกบ้าง หนองคายตกดีดี ตกเบิดคืนจนสว่าง ตอนนี้เที่ยงแล้วก็ยังตกอยู่ ที่ไหนตกบ้างคะที่หนองคายฝนดีดี ขอบคุณที่รับชมจ้า ขายขนมพี่น้องขายขนม รถบ่มีเห็นบ่รถบ่มีฝนตกรถก็บ่มา ปกติรถจะหลายนะคะ ตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี รถก็ไม่ค่อยมา ดูฝั่งทางนี้บ้างว่ามีรถไหม รถมันไม่มี สถานที่วัดนะเนี่ย ขอบคุณที่รับชมจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะคะ คายฝนให้เบิ้งมาซื้อนี่ละพี่น้องหนองคายฝนตกดีเด้อที่ไหนตกบ้างคะ มากับมารถปิกอัพรถบัสรถทัวร์มาแต่เด็กเด็กนักเรียนพี่น้อง เด็กประถมนะไม่ใช่เด็กมัธยมมา3 คันกลับออกไปแล้ว ไม่รู้ว่าช่วงบ่ายช่วงค่ำรถอะไรจะเข้ามาอีก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณที่เข้ารับชมจ้า